ผม สวยเลย อุ้ยครับ ใสสวยเลยดอก ครับผม โอ้ อย่างสวยเลยครับ เอา เบิ่งเห็ดละโงกครับมื้อนี้ นี่ครับ จูมหนึ่งสวยๆ เลยครับ ครับ ดอกนี้อย่างงามเลยครับ ขาตันใหญ่ๆ เลยครับ เต็มตาครับผม เห็ดละโงก สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมครับผม มื้อนี้พาเดินทางเข้าป่าหาเลาะเบิ่งเห็ดอีกคือเก่าครับผม ก็ไปลุ้นกันครับว่าสิได้สิหมานบ่ครับ มื้อนี้ก็มันพบพ้อกันวันที่ 25 แล้วครับ 25 กันยา ปี 67 ครับผม ผมพิกัดมากับป่าบ้านหนองเม็กคือเก่าครับผม ป่าล่างครับผม ไปกันเลยครับผม พอแล้วครับผม บัดสองดอกแรกแหกหมานครับผม ของเช้ามื้อนี้ครับผม บรรยากาศก็ครึ้มครึ้มฟ้าคือฝนคือเก่าครับผม ฝนริน แพ็กสองเลยครับผม สวยเลย ดอกน้อยกำลังสิโผล่ครับผม เอา อย่างสวยเลยครับดอกนี้ครับผม ใสสวยเลยดอกนี้ เห็ดผึ้งเขาครับ สองดอกครับ ผึ้งเขา ผึ้งไข่ ผึ้งขาวครับ ดอกงามเลยครับนี่ เอาอีกดอกครับผม สองครับ ดอกงามเลย อีกดอกหนึ่งครับผม ดอกน้อยก็มีครับข้างล่าง ครับ ก็อีกสองดอกครับ เป็นเห็ดกอครับ ติดกันครับผม กำลังสิโผล่ขึ้นมาครับ สายๆ มาเนี่ย ดอกนี้ใส่ใบตองครับ อย่างงามเลยครับ อุ้ยครับ ใสสวยเลยดอก ครับผม ดอกนี้อย่างงามครับผม เห็นแต่หลังครับผม ตูนใบตองขึ้นมา ผม อย่างสวยเลยครับผม ครับ เห็นอีกดอกครับผม หลบมุมครับ แนมบ่เห็น ครับผม โอ้ อย่างสวยเลยครับ ครับผม อยู่เทิงจอมโพนครับ มันสิโผล่ครับ ดอกงามเหมือนกันครับ ครับ ดอกนี้อยู่ในเงาเขาเลยครับ เงากอเองครับ โกกอครับผม ดอกงามครับ เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดขาวดินครับ พ้ออีกดอกครับ เป็นเห็ดกอคือเก่าครับผม นี่ครับผม ดอกสวยๆ กัน เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินครับ โอ้ ดอกงามเลยครับ เห็ดแดงครับผม ครับ แนมไปมันพ้อเป็นเห็ดละโงกครับผม อ่ะ เบิ่งมีจักดอกครับผม ครับ เห็ดละโงกเหลืองครับผม อ่ะ เบิ่งเห็ดละโงกครับมื้อนี้ นี่ครับ จูมหนึ่งสวยๆ เลยครับ สามดอกครับผม โอ้ ดอกงามเลยครับ เห็ดกอครับผม โอ้ เพิ่นหาแล้วครับ เพิ่นหาก่อนมาเคลียร์ลมครับ ดอกงามเลยครับ บ่เห็นเนาะครับผม โอ้ สวยๆ เลยครับ เคลียร์ลมอีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับผม เคลียร์ไปใหม่ครับผม ฝั่งนี้ดอกครับ โอ้ย เพิ่นเคลียร์ไปหลุดหน้าหลุดหลังเลยครับผม เขาก่อนเนาะ ครับ อีกดอกหนึ่งครับ สิปูครับ แต่ไปตองอีกสองอ่ะ โอ้ย อย่างงามเลยครับ พี่ครับ อีกดอก เอาข้างในครับ ครับ ได้แกงแล้วครับผมมื้อนี้ อ่ะ ไปลุ้นกันต่อครับผม เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินครับ ดอกงาม สองครับผม เป็นเห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินครับผม ดอกงามอยู่ครับ ดอกสวยอยู่ครับผม ตูมน้อยๆ ก็มีครับ เริ่มเห็นแน่ครับมื้อนี้ เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินครับผม นี่ครับผม ดอกงามเลย อีกดอกนี้ก็ครับอันนี้ โอ้ กำลังสิโผล่ครับ ดอกงามเลย ครับผม เป็นเห็ดผึ้งขาลายครับ อันนี้ดอกใหญ่เลยครับผม ดอกนี้สิเปื่อยแล้วครับผม ครับ ถัดกันมาอีกสามสี่ดอก เป็นเห็ดผึ้งขาลายครับ ดอกใหญ่บานแล้วครับ สองดอกมีดอกใหญ่เลยครับ อุ้ยครับ ขาเพิ่น ยังได้อยู่ครับ ครับ ดอกนี้ยางงามเลยครับ ขาตันใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับผม โอ้ สุดยอดครับรุ่นนี้ เห็ดกอครับ ใต้ใบตองครับ กับดอกยางงาม โอ้ ครับ แพ็คสองครับ ดอกน้อยนำ เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินอีกครับ ดอกน้อยก็มี เห็ดกออีกครับ กำลังสิโผล่ครับผม ดอกมันใหญ่แฮง เห็ดไข่โพดครับดอก ดอกน้อยกำลังสิโผล่ครับผม ดอกนี้ยังสวยเหมือนครับผม ใส่สวยเลยครับดอกนี้ คุณครับผม ใต้ใบตองครับ โอ้ กำลังสิใหญ่ครับผม ใต้ใบตองอีกดอกครับ เห็ดกอ ครับผม แนมไปพ้ออีกครับ สองดอกครับ อย่างสวยเลยครับนี่ ดอกน้อยดอกใหญ่ครับ โอ้ ดอกนี้ครับผม ใส่เต็มตาเร็วครับผม ครับ ดอกน้อยก็มีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ก็เบิ่งผลงานยอดได้ยอดหมานครับ เข้าป่าหาเห็ดของมื้อนี้เนาะครับผม ก็ผลงานก็จะเป็นเห็ดกอครับ เห็ดละโงกครับผม เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งเขาครับ เห็ดหน้าขาวครับผม เห็ดรวมทั่วไปครับผม หมานอยู่ครับมื้อนี้ เกือบเต็มตาครับผม ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับผม ที่มอบให้ช่องเลาะอีสานครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ก็เอาไว้ลุ้นนำกันมื้อใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม